ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
เกาะติดตามข่าวสารทันเหตุการณ์รู้ชัดผ่านเลนส์ทุกเรื่องราว จุดโฟกัสสู่โซเชียลเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ www.newsouthpost.com สื่ออิสระสื่อกลางเพื่อสังคมสะท้อนความจริงชัดเจนตรงประเด็น ประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส เตรียมความพร้อมแพลำใหม่ถึงนราธิวาสแล้วหลังทุ่มงบกว่า 38 ล้านบาทให้บริการประชาชนหวังกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวม ความคืบหน้าหลังจากที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสดำเนินการจัดสร้างแพขนานยนต์ เพื่อให้บริการกับประชาชนทั้งประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย ระหว่างแม่น้ำสุไหงโกลกบริเวณตำบลเจ๊ะแห อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส ล่าสุดแพขนานยนต์ได้ถูกลำเลียงมาถึงบริเวณด่านศุลกากรอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาสแล้วหลังจากเริ่มดำเนินการต่อแพตั้งแต่เดือนมกราคม 2565 ที่ผ่านมาโดยใช้งบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสกว่า 38 ล้านบาท ทันทีที่แพขนานยนต์ลำเลียงมาถึงบริเวณด่านศุลกากรอำเภอตากใบ นายกูเซง ยาวอหะซัน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยนายสาราหุดิน อาบู ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส และเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบความเรียบร้อย เพื่อเตรียมให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ ด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส กล่าวว่าแพขนานยนต์ลำนี้ตั้งใจมอบให้เป็นของขวัญชาวนราธิวาส ซึ่งถือว่าเป็นไปตามที่คาดหวัง ทุกอย่างเรียบร้อยดี แต่ก็ที่จะให้บริการต้องมีการทดสอบการใช้งานก่อน พร้อมทั้งอบรมเจ้าหน้าที่ในการขับแพขนานยนต์ลำนี้ เนื่องจากแพมีความทันสมัยมากกว่าลำเดิม ความคล่องตัวของเจ้าหน้าที่อาจจะไม่เหมือนกัน จึงต้องให้มีความชำนาญก่อนเพื่อความปลอดภัยของทุกคน อย่างไรก็ตามสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสนั้น จะมีการแถลงข่าวถึงการเปิดใช้แพขนานยนต์ลำใหม่อีกครั้ง เพื่อเป็นการประกาศให้ทราบอย่างทั่วกันว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในพื้นที่ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสพร้อมที่จะพัฒนาพื้นที่ในภาพรวมทั้งเศรษฐกิจ ท่องเที่ยวและคุณภาพชีวิตของประชาชน ประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงาน ที่มาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส